อยู่สวีเดนแล้วเกิดคุณไปเจอใครบางคนที่เคยรู้จักมาก่อน แล้วไม่ได้เจอกันมานานแล้ว เราอยากจะบอกว่า อุ๊ย ไม่ได้เจอกันมานานนะ ฉันเกือบจำเธอไม่ได้แน่ เราจะพูดภาษาสวีเดนแบบนี้นะคะ ประโยคแรกก่อน เราก็จะเป็นการทักทายแล้วบอกว่าไม่ได้เจอกันนานแล้ว เราก็จะพูดว่า Hej, det var länge sen. Hej, det var länge sen. Hej, det var länge sen. สวัสดี โอ้ย นานแล้วไม่ได้เจอกัน ต่อไปเราจะบอกว่า ฉันเกือบจำเธอไม่ได้แน่ ก็จะเป็น Jag kände nästan inte igen dig. Jag kände nästan inte igen dig. Jag kände nästan inte igen dig. ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมเขียนว่ามีประโยชน์ และก็อย่าลืมกดติดตามเพจครูบี่บี๋ Bibbi in